ตัวนี้ที่เห็นอยู่คือเอื้องจำปานะครับ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ลำหวาย ที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ความยาวของลำต้นเนี่ย น่าจะหนึ่งเมตรนะครับ เอื้องจำปาเนี่ยเป็นไม้ ที่เป็น ออกดอกประมาณช่วงกลางปีนะครับ แต่ว่าช่อนี้เนี่ยน่าจะ หลงฤดูมานะครับมาค่อนข้าง เหลือบมาทางปลายปีแล้วนะครับ นี่คือช่อดอกของเขาครับ จะออกในลำต้นที่ทิ้งใบแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนต้นที่ใบเต็มเนี่ยคือต้นอ่อนนะครับ นี่คือตะเกียงนะครับตะเกียงก็คือหน่อที่หอกจากลำต้นนะครับ ก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ ตัวนี้ผมก็ ขยายพันธุ์เอาไว้เหมือนกันนะครับแต่ ลูกค้ามาสั่งไปก็ เยอะนะครับ ทำให้ ที่บ้านเนี่ยเหลือกอใหญ่อยู่แค่กอนี้นะครับส่วนกอเล็กๆเนี่ยก็ลูกค้าขนไปหมดแล้ว <laughs> ก็มีตะเกียงของต้นนี้นะครับที่ยังไม่ได้ ปลูกหากว่าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้ที่ ไอ ดี เดิมนะครับก็ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า นะครับ อ่า ไอ ดี ก็ชื่อพระรามนะครับเป็นชื่อของผมเอง นี่นะครับดอกของเขาก็ใหญ่ฝ่าฝ่ามือครับ ตะเกียงนะครับ ก็คือหน่อนะครับหน่อที่ออกจากลำต้นเนี่ยเรียกตะเกียง ส่วนหน่อที่หอก หอกออกมาจากโคนต้นก็เรียกหน่อปกติปกติเลยนะครับ ตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้าง ชอบแสงนะครับ ชอบแสงแต่ไม่ได้ชอบแดดจัดนะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยจะปลูก ใต้ร่มไม้ แต่ว่าไม่ได้ร่มเกินไปนะครับ ก็จะโดนแสงแต่มีร่มไม้พรางแสงแดดไว้ด้วย